ผมเองเป็นคนขยันผมเองเป็นคนขยันขายของทุกวันจนร่ำจนรวยแต่ก่อนขายน้ำเก๊กฮวยแต่ก่อนขายน้ำเก๊กฮวยแต่ยังบ่รวยแต่ยังบ่รวยเรียนมาขายกุ้งขายปูขายปลา หมดปัญญาแม่เอ๋ยมันจังหวัดเอ้ยได้ขายแล้วขายมือแรกคนคนแรกคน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 ลงมาลงมาเต้าก็แม่นผมเมาจังเอาออกมาว่ายังผมขายยาสีแก้ว
โอ้ยสีแก้วนี่เป็นลำทำนองไหนเหรอเนี่ย
ทำนองอุดรนี่แหละพวก
อย่างนี้เราไปขายของให้กับวันเลยไอ้ขายขายที่ละคนบ่
ผีตะโกนฟองจะพาขายนะ
ขายยังไง
นี่มายาสีฟัน
โอ้ขายยาสีฟันแต่วันเลยเป็นบอกอีกภาษาหนึ่งเนี่ยไอ้บอกคือมันเป็นบ่
นี่มันก็พอเว้าได้อยู่
เว้ยบอกคือแต่ถ้ามันบอกไปแล้วเขาจะโฆษณาแต่ไหนไปเป็นมาสิ
มันจะได้ขายดี
เออไม่ค่อยจะได้ขายอีก
ไม่มันสิยากยังเขาก็บอกว่ายาสีฟันมันมีแต่สีแล้วมันมีแหงปากให้ปากสะอาดผู้ใดสีแล้วก็อยากสีอีกนะ
ไอ้ อันไอ้ว่ายังไง
เอาสีฟันสีแล้วอยากสีอีก
โอ้สีฟัน
เนี่ย
เฮ้ยมันบอกออกสีอะไรได้ยัง
สำเนียงเพิ่น
โอ้ตอนนี้มันจะ
อืม
ไอ้ยังเด็กน้อยสีได้บ่
นี่เด็กน้อยสีได้คือกัน
เด็กน้อยสี
สีได้แต่ว่ามันต้องเบิ่งแป้งของมันเด้เบิ่งขนาดของมัน
เป็นยังไง
เด็กน้อยต้องใช้แป้งน้อยไปใช้แป้งใหญ่นี่บ่ได้เด้
เป็นยัง
เดี๋ยวมันจิกปากจิกนะ
ปากยังไง
ปากเด็กน้อยนะ อีสั่ง
โอ้ เอายังสมมติพ่อลูกพ่อเมียก็สีได้บ่
พอลูกพ่อเมียนี่ก็สีได้แต่ว่าบ่สีประจำแล้วคน
เอาคือบ่สีได้กัน
ว้าวน้ำเย็นเอางาน
โอ้ก็เรียนเรียนกัน
เออลังเทื่อก็มาแต่ให้แต่หน้ามันเมื่อยมันก็มาห้องเหียกันนอนรับเลย
ตอนเช้าอะไร
ล้างมือก็ท่านบ่ข้างแต่ตื่นขึ้นมาก็สีให้มันยังออกไปเฮ็ดงาน
ไอ้ไอ้เราฟังมันก็คือสียังไง
สีฟันโอ้ย ไม่ว่าจะเป็นใครๆไม่ว่าจะเป็นใครๆรักษาเอาไว้เรื่องเงินเรื่องฟันผู้สาวนั้นยิ่งขยันผู้สาวนั้นยิ่งขยันพากันสีฟันแต่เช้าถึงค่ำเลี้ยงจมมาก็สีแล้วเลี้ยงจมมาก็สีแล้ว
มันมีแห้งไปหมดสีฟันเลย
โอ้ยบ่มีแหงเขาสิพากันสีบ่
สียังไง
สีฟัน
ไม่เหรออันกูว่ากูทำแบบนี้เลย
ผู้บ่าวผู้สาวนี่แหละซุมมันสีดูนั่นน่ะ
ฮะ
สีฟันนี่มันสีดูขึ้นอย่างนี้ก็ผู้บ่าวผู้สาวนั่นนะ
เฮ้ยเราฟังยังไงเป็นยังไงกูว่ากูทำแบบนี้เลย
สีได้พวกนี้สีบ่ได้มั้ง
อืม เฮ้ยคืออะไรกัน
ไม่บ่ว่าแต่ในวัดในวามันเข้าห้องน้ำไปมันก็สีรถนี่พวกนี้
เอา ไอ้กูแบบดิ
เฮ้ยที่บ่าวเนี่ยเนาะสีฟันเนาะพวกเด่นเสื้อกันสิมันลงรถไปมันก็ชวนกันไปสีรถในห้องน้ำนะ
เฮ้ยไอ้ ไปยังไงไม่
ไปสีฟันอาบน้ำสีฟันเลยนะ
เออว่ากันยังไงวะ
ผู้บ่าวผู้สาวนี่พวกวัยรุ่นนี่มันสีดูยันเขาเหม็นปากนะ
อืมอาจจะแม่มันเหรอสีอะไร
นี่มันก็สีได้ชกแต่ว่ามันสีมายืนสีคือเฮานี่มันสีบ่ได้
เป็นอะไรกัน
ท้องมันใหญ่เลย
มองมันไง
ท้องมันใหญ่ยันมันท้องมันนี่สิไปตำอ่างล้างหน้านะ
เออเฮ็ดอะไร
แม่หมานี่ต้องมีวิธีการสีด้วย
โอ้มีวิธีบ่
แม่
เฮ็ดอะไร
ของคนสีแม่หมานี่
ไอ้
ฮะ
แม่นที่ของคนนี่ไง
ของคนสีฟัน
เอาของคนสีฟัน
คอยก้มลงระมัดระวังท้องนะ
โอ้ยเราก็ได้ว่ามันเป็นสีฟันแต่เดียว
สีฟันมันเป็นว่าใครอยากสีฟันเนาะ
อืมแม่มันก็สีเอาผู้เฒ่าผู้แก่สีได้บ่
ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็สีเป็นบางมือคือกัน
โอ้สีอยู่แต่บ่สีสูง
เออแต่แล้วแต่แต่มือเพิ่นสีคือจะสีแล้ว
เออ
อ่าผู้ลางคนก็สีประจำมาแล้วแต่ว่าแปลงนี่เพิ่นบ่เปลี่ยนจักเทื่อ
มันเป็นอะไร
แปลงนี่สีอยู่มาแล้วตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวสีอยู่มาแล้วสีไปสีมาจนหัวมันโกรธแล้วพวกนะ
ไอ้หัวหยัง
หัว หัวแปลงแปลงที่ฟันนะ
เออไอ้แค่สีได้บ่
ไอ้วันทองที่นี่แถวมาต่อยนี่ไอ้หี